ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ สอง สี่ คู่ สี่ สนามจะมีทีมไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกัน ไปเริ่มกันที่คู่แรก เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีจะเป็นเอซีมิลานเฝ้าบ้านพบกับเฟเยนูร์ดก็ถือว่าเกมแรกที่บ้านของเฟเยนูร์ดเนี่ยเป็นมิลานที่บุกไปล้มมาหนึ่งต่อศูนย์วันนี้จะกลับมาแก้มือในบ้านบ้าง ก็ถือว่าวันนี้มิลานนะครับค่อนข้างได้เปรียบอยู่พอสมควรในการเล่นในบ้าน แล้วก็ประสบการณ์ในถ้วยนี้ค่อนข้างเหนือกว่าเฟเยนูร์ดค่อนข้างเยอะวันนี้เชื่อใจว่ามิลานจะบดเฟเยนูร์ดได้ก็เลือกเชียร์ไปที่มิลานเป็นตัวที่หนึ่งนะส่วนคู่ที่ สอง ก็จะเตะในเวลาตีสามเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะพบกับทีมแกร่งจากสกอตแลนด์อย่างเซลติกก็ถือว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ต้องห่วงครับประสบการณ์ชื่อชั้นนักเตะเนี่ยเหนือกว่าเซลติกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เกมแรกที่เล่นกันที่บ้านของเซลติกก็เป็นบอลที่ค่อนข้าง one way นะวันนี้เล่นในบ้านเชื่อว่าเสือใต้จะผ่านเซลติกได้ไม่ยากก็เลือกเชียร์ไปที่เซลติกนะส่วนคู่ต่อไปจะเป็นอตาลันตาจะพบกับคลับบรูซก็ถือว่าเกมแรกเนี่ยเล่นกันสนุกก็มีประตูในนาทีบาปเป็นคลับบรูซที่ได้จุดโทษในนาทีสุดท้ายก็ทำให้พวกเขาเนี่ยกุมความได้เปรียบในเกมแรกมาส่วนอตาลันตาเนี่ยในบ้านของพวกเขาก็แกร่งทั่วแผ่นอยู่แล้ว เชื่อว่าวันนี้พวกเขาจะอัดผู้มาเยือนอย่างคลับบรูซได้อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองเอานะสำหรับทางฝั่งของอตาลันตาปิดท้ายกันที่เบนฟิก้ากับโมนาโกก็ถือว่าเกมแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของเบนฟิก้าที่บุกไปสอยมาก่อนหนึ่งประตูศูนย์วันนี้โมนาโกก็ต้องมาเปิดเกมสู้ก็ถือว่าคู่นี้ด้วยสกอร์ที่ตามหลังกันหนึ่งประตูเนี่ยก็ถือว่ายังมีโอกาสทั้ง สองทีม ก็ดูแล้วเบนฟิก้าอาจจะดีในบ้านแต่โมนาโกวันนี้มาเยือนก็มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ในการเข้ารอบก็เลือกเชียร์ไปที่โมนาโกแล้วกันก็ถือว่า สี่ ทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟก็จะมีทางฝั่งของมิลานบาเยิร์นมิวนิกอตาลันตาและก็โมนาโกชอบทีมไหนไม่ชอบทีมไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะสำหรับใน YouTube แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ